สวัสดีครับ เช้านี้นะครับคุณผู้ชมครับ พามาดูดอกจิกเศรษฐีนะครับนี่ครับ นี่เพิ่งหล่นมาจากต้นเลยนะครับ ตอนกลางคืนเขาจะบานสวยเลยนะครับ แต่มันอยู่สูงครับเลยถ่ายฝากคุณผู้ชมไม่ได้นะครับ ก็เลยมาถ่ายตอนที่มันหล่นนะครับ นี่ครับ หล่นจากพื้นมาเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ดอกเดียวนะครับคุณผู้ชมครับหลายดอกเชียวนะครับ ดอกมันสวยครับนี่นะครับ นี่ดอกจิกเศรษฐีนะครับอันนี้ความถ้าเป็นหงายเนี่ยจะสวยมากเนี่ยผมจับเรียงดูนะครับ โอ้ย <laughs> เอา นี่คือดอกจิกเศรษฐีนะครับ นี่คือตัวลำต้นเขานะครับ นี่ครับเขาหล่นมา พอวางบนหินนี่มันก็จะดูไม่ค่อยออกนะครับเดี๋ยวผมจะลองวางจับให้วางบน หินที่มันเป็นคนละสีนะครับก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง นี่ ว้าว นี่นะครับ นี่ ลองดูอีกทีหนึ่งนะครับเห็นนะครับความสวยงาม มันก็แตกต่างกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือดอกจิกเศรษฐีนะครับ วันนี้ร่วง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 ดอกนะครับอันนี้เฉพาะที่อยู่ที่พื้นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลองส่อง ดูข้างบนนะครับ นี่คือลำต้นของจิกเศรษฐีนะครับ สูงเลยหลังคาบ้านเลยนะครับตอนนี้ แล้วก็ข้างบนเขาก็จะมีแยก สาขาออกเป็นสองกิ่งนะครับ ส่วนนี้คือดอกจิกเศรษฐีนะครับ ยังไม่ร่วงมาอีกหนึ่งดอกนะครับแต่นี่ครับคุณผู้ชมครับติดอยู่บน ต้นจันผาเนี่ยครับ เยอะเลยนะครับ นี่ถ้าไม่ติดกิ่งจันผาน่าจะตกมาเยอะเลยนะครับ นี่ผมปีนรั้วเลยนะครับ <laughs> มาถ่าย ฝากคุณผู้ชมนะครับนี่คือจิกเศรษฐีนะครับเอาแบบใกล้ๆนะครับยาวมากก็เป็นเม็ดเลยนะครับเนี่ยนะครับ คราวนี้นี่ เดี๋ยวครับลองสลัดดู อ๋ออันนี้ยังไม่หล่นนะครับนู่นเลย หายากนะครับแล้วก็นี่ครับ โอ้โหเยอะมากๆครับคุณผู้ชมครับ นี่ฮะดอกเขาสวยมากเลยนะครับ หนึ่งดอกหล่นอุ๊ สองดอก สาม โอ้เยอะครับ สี่ ห้าหกเจ็ด นี่ครับ นี่ถ้าไม่มีต้นจันผานี่หล่นไปกับพื้นเยอะสวยเลยนะครับกับพื้น ต้องเอาออกครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะ วันนี้วัดข้างบ้านน่าจะมีงานครับเนี่ย วัดหนองปรือ เนี่ยโอ้ย ติดบนยอดเนี่ยสวยมากเลยนะครับเห็นไหมฮะ เมื่อคืนผมกะว่าจะมาถ่ายฝากคุณผู้ชมแต่มันมืดครับ ใช้กล้องมือถือถ่ายมันเลยมืดนะครับนี่นะครับ นี่วันก่อนฮะตกมาเหี่ยวแล้วนะครับเนี่ยถ้าเหี่ยวก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับค้างอยู่ก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่คือจิกเศรษฐีนะครับ ให้ดูใกล้ๆมันเป็นตุ่ม เดี๋ยวดอกพวกนี้ก็จะบานทุกดอกเลยนะครับคุณผู้ชมครับนะครับเดี๋ยวก็จะบาน มันจะบานกลางคืนนะครับ กลางวันก็จะ ไม่บาน อันไหนที่บานแล้วก็จะร่วงนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นเมล็ด ที่จะไปเพาะได้นะครับปีนี้ตั้งใจจะเพาะนะครับคุณผู้ชมครับ ปีที่ผ่านมานี่ผมว่าตั้งใจจะเพาะ ไม่ใช่เลยหลายปีแล้วนะที่ไม่ได้ออกดอกนะครับ นี่คือทีนะครับ ยังไงลองดูนะครับตอนที่เพาะเม็ดผมจะถ่ายคลิปมาฝากคุณผู้ชมเรื่อยๆนะครับ ว่าคุณผู้ชมปลูกจิกเศรษฐีหรือเปล่าครับถ้าลองปลูก ถ้ายังไม่ปลูกก็ปีนี้ก็ลองออเดอร์จองไว้นะครับ มีต้นจำนวนน้อยนะครับหาปลูกไว้นะครับ เป็นไม้ป่านะครับ เดี๋ยวลงไปดูดอกข้างล่างนะครับที่ลงไปนะครับ นี่คือดอกที่ผมไปปีนไป ข้างบนเมื่อเช้าเมื่อกี้นะครับแล้วก็เอามา จัดนี่นะครับเดี๋ยวจัดไว้ให้แม่มาดูมาชมนะครับ พอแม่ผมตื่นมาก็จะเห็น โอ้โหดอกก็สวยจริงครับ นี่ถ้ามีร่วงแล้วก็เนี่ยตัวร่วงๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เยอะครับ เดี๋ยวพอผมเรียงเสร็จแล้วก็ถ่าย ก็จะสวยนะครับ เอาละ โอ้ นี่ครับ สวย <laughs> มีรถแข่งด้วย <laughs> นี่ครับ สวยครับคุณผู้ชมครับ จิกเศรษฐีนะครับ ชื่อก็จะเป็นมงคลมากๆนะครับ ดอกก็สวยด้วยนะครับ ดอกเขาถ้า เหี่ยวแล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนี่นะครับ เดี๋ยวปีนี้ไว้จะเก็บไว้ทุกอันเลยนะครับ จะไม่ทิ้งนะครับ นี่คือลำต้นเขานะครับ ผมปลูกไว้ตั้งแต่เล็กๆนะครับ เป็นเพาะเมล็ดนะครับ โอ้ใหญ่นะครับ ถ้าวัดโดยรอบนี่ก็ไม่ต่ำกว่า โอ้หลายนิ้วเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ สูงนะครับ อยู่ริมรั้วที่บ้านเลยนะครับ นี่คือจิกเศรษฐีนะครับ นี่คือออกมาถ่ายนอกบ้านนะครับ ก็จะเห็น ดอกจิกเศรษฐียาวเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าคาดคะเนด้วยสายตาก็ ไม่น่าจะต่ำกว่า 1.50 เมตร เกือบจะ2 เมตรเลยนะครับ ผมว่าน่าจะเกือบถึง <laughs> นะครับ นี่คือต้นจิกเศรษฐีนะครับคุณผู้ชมครับ ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมนะครับ สิ่งสำคัญใครกด Subscribe ให้ผมก็ขอให้เป็นเศรษฐีไวๆนะครับ นะ ลองหามาปลูกดูนะครับ สวัสดีนะครับ